ครับนี่ก็เป็นลำโพง บลูทูธนะครับผม ที่เสียบกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับ ก็จะเหมือนว่าจะมี เป็น reverb ให้นิดหน่อยด้วยนะครับผมตัวนี้ ก็ สามารถเสียงดีอยู่ครับตัวนี้ก็990 บาทเท่านั้นนะครับผมเสียบกีตาร์โปร่งไฟฟ้าคือเสียงดีนะครับผม ตัวนี้ บลูทูธได้นะครับเป็นลำโพง3นิ้ว ลำโพงดอก3นิ้ว2ตัวนะครับผมบนล่าง นะครับ ก็สามารถ inbox ทักมาสอบถามมาได้ครับสั่งซื้อได้นะครับผม ทางร้านมีบริการจัดส่งนะครับ วันนี้ก็ฝากเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ